สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ก็จะ มาทำนะคะ Pick a card เช่นเคยเลยนะ ก็ ไพ่อยากจะบอกอะไรคุณอะไรประมาณนี้นะคะ หัวข้อของเราวันนี้นะ ไม่ได้ทำนานแล้วนะคะนะเผื่อไพ่อยากจะบอกอยากจะส่งข้อความอะไรให้กับคุณนะคะ วันนี้มีให้เลือกนะคะ3ตัวเลือกนะ ตัวเลือกที่1นะคะจะเป็น ที่มัดผมนะคะยางมัดผม ยางรัดผม <laughs> พูดให้มันถูกนะคะยังไงก็ได้นะแล้วก็ ตัวเลือกที่2จะเป็นปากกาสีแดงนะคะแล้วก็ตัวเลือกที่3จะเป็นน้องเป็ดน้อยนะ ไพ่อยากบอกอะไรคุณนะคะ ค่ะไปเริ่มกันเลยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกที่1นะคะเป็นยางรัดผมเนาะโอเคมาดูกันนะ ไพ่อยากบอกอะไรคุณนะคะ คิงถือเหรียญนะคะนกมองว่าตัวคุณเองอ่ะ อาจจะมีความมั่นคงขึ้นในเรื่องของการงานการเงินนะคะถ้าก่อนหน้านี้ไม่โอเคนะคะช่วงนี้จะดีขึ้นนะ 1-3 เดือนไม่เกิน6เดือนนี้นับตั้งแต่ที่คุณดูคลิปนี้นะคะ คุณจะ มีความมั่นคงขึ้นนะคะในเรื่องของการงานและก็การเงินนะคะคุณจะโตขึ้นนะถ้าคุณดีอยู่แล้วการงานของคุณจะมั่นคงขึ้นจะโตขึ้นนะคะสำหรับคนที่การงานไม่ดีนะคะในช่วงก่อนหน้านี้นกมองว่ามันจะดีขึ้นแล้วนะคะเป็นถึงคิงเหรียญเนี่ยนะ ก็ดีที่สุดในเรื่องของการเงินแล้วแหละนะทุกคนนะ7เหรียญนะคะถ้าคุณคิดอยากจะไปลงทุนนะคะทำธุรกิจอะไรในช่วงนี้ทำได้เลยนะคะ จะได้กำไรนะคะจะได้ผลกำไรที่ดีนะไม่ขาดทุนแน่นอนนะคุณอาจจะกำลังคิดในเรื่องของการเอาเงินไปต่อยอดอยู่ก็ได้นะคะคุณสามารถทำได้เลยนะคะ1เหรียญนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะ ได้เงินก้อนนะคะ ได้เงินก้อนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะมีการเงินที่มั่นคงขึ้นหรือได้โชคได้ลาภเนี่ยแหละนะ ค่อนข้างดีนะคะอาจจะได้ของชิ้นใหญ่ก็ได้นะคะคุณ บางท่านบางคนอาจจะแพลนซื้อของชิ้นใหญ่ๆอะนะอาจจะเป็นบ้านก็ได้รถนะคะที่ดินหรือเป็นทองคำอย่างเงี้ยบางท่านบางคนอยากจะซื้อทองไว้เก็งกำไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ของมีค่าเป็นชิ้นใหญ่ๆนะคะ มาดูกันนะ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ คุณอาจจะ มีในเรื่องของความรักเข้ามาด้วยในช่วงนี้มีคนใหม่ๆเข้ามารักคุณมาชอบคุณนะคะ คือคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันได้นะ ศึกษาดูใจกันแล้วก็คบจริงจังได้นะคะ หรือว่า ตัวคุณเองอ่ะช่วงนี้คือเหมือนกับแฮปปี้นะอยู่คนเดียวได้ดีอยู่คนเดียวได้ดีมากๆ หมายถึงว่าตัวคุณเองก็มีความสุขอยู่กับตัวเองนะคะ ถ้าคนใหม่ๆเข้ามาคุณยังไม่ต้องการยังอยากอยู่คนเดียวก็ได้นะคะ หรือมีคนใหม่เข้ามาในช่วงนี้แล้วคุณรู้สึกโอเคคุณก็รู้สึกดีกับเขา คนคนนี้ก็สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณได้นะ ก็ไม่ได้เข้ามาเล่นๆนะคะ ถ้าคุณรู้สึกถูกใจเขาเหมือนกันก็สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ค่ะนะ ก็สำหรับเพื่อนๆทีมที่1นะคะ ไม่มีอะไรมากก็รู้สึกว่าประมาณนี้นะ แต่การงานการเงินค่อนข้างโดดเด่นนะคะ คุณหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองที่นกเห็นนะ ได้เงินก้อนนะคะนะ ก็ดีใจด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆทีมที่1ไพ่ค่อนข้างดีนะคะ คุณมีความสุขคุณรู้สึกพึงพอใจกับสิ่งที่คุณได้สิ่งที่คุณเป็นแล้วอะคุณไม่ได้ต้องการมากกว่านี้แล้วนะคะ คุณพอใจ ในสิ่งที่คุณได้แล้วนะคะ นะก็ดีใจด้วยนั่นแหละนะ เจอกันใหม่ในคลิปนะคะ เพื่อนๆทีมที่1ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกที่2นะคะ ปากกาสีแดงนะ มาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรคุณนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ ก็ ในช่วงนี้นกรู้สึกว่าจะมีคนเข้าหาคุณเยอะนะคะ อาจจะมีคนแบบ อยากจะเคาะประตูหัวใจ อยากจะมาเปิดประตูหัวใจของคุณนะคะ อยากจะเอาความรักมาให้คุณนะคะ มากกว่า1คนแน่นอนนะ นะ มีคนเข้ามานะคะ ถ้าเป็นคนโสดก็อยู่ที่คุณนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาให้เลือกนะคะนะ คุณมีเกณฑ์ที่จะเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะ เปิดใจนะคะ ให้กับคนที่เข้ามาอยู่เหมือนกันนะคะ เด็กดาบนะคะ ก็ระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์นะคะ นิสัยเด็กๆของเรานะคะ การอยากได้ก็ต้องได้นะคะ อารมณ์ร้อนนะคะ เอาเหตุผลของตัวเองเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องระวังในเรื่องนี้นะคะThe Empress ในช่วงนี้นะคะ การอยู่นะคะ การใช้ชีวิตของคุณนกรู้สึกว่าคุณก็มีการเป็นอยู่ที่ดีอะนะ ขึ้น The Empress นะคะ ถ้าก่อนหน้านี้ไม่ดีคุณจะดีขึ้นแล้วนะคะ คุณจะมีชีวิตที่สะดวกสบายขึ้นนะคะ แล้วก็จะหันกลับมารักตัวเองมากขึ้นนะคะ คนที่เข้ามาคุณก็จะคัด คุณก็จะระวังมากขึ้นนะ ทีมที่2นะ บางท่านบางคนเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเนาะ เป็นคนโสดก็ได้นะคะ แต่ไพ่ขึ้นมาหนูก็ต้องอ่านตามไพ่นะจ๊ะ ก็คือว่า ตัวคุณเองอ่ะค่อนข้างที่จะ รักตัวเองมากๆสแกนคัดมากๆสำหรับคนที่จะเข้ามานะคะ ในความสัมพันธ์แต่แน่นอนนะคะนกรู้สึกว่าตัวคุณเองเนี่ย จะมีคนเข้ามาแล้วถ้าเกิด แบบว่า ผ่านมาตรฐานของคุณน่ะคนที่เข้ามาเขาก็ค่อนข้างที่จะดูแลคุณดีนะคะ support คุณได้นะคนที่จะเข้ามานะ นะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะ รู้สึกว่าใช่คุณก็ คบถ้าไม่ใช่คุณก็ตัดไปอะไรประมาณนี้คุณค่อนข้างเด็ดเดี่ยวในช่วงนี้นะคะพลังงานของคุณคุณชัดเจนค่ะ คบก็คบตัดก็ตัดพลังงานของคุณจะประมาณนี้เลยนะคะช่วงนี้คุณมีความแบบอ่อนโยนเมตตานะคะใจดีนะอาจจะมีการ ช่วยเหลือผู้อื่นนะคะทำบุญอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีคนมาขอความช่วยเหลือจากคุณนะแล้วก็ระวังในเรื่องของ บุตรบริวารอะไรอย่างเงี้ยที่จะสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้กับคุณนะคะให้คุณต้องแก้ไขปัญหาให้กับเขาอย่างนี้ก็มีนะ ก็โดยรวมนกมองว่าตัวคุณเองนะคะไม่ว่าจะเจออุปสรรคปัญหานะคะณตอนนี้ก็ตามจะผ่านไปได้นะหรือว่าก่อนหน้านี้นะคะคุณก็แก้ไขปัญหาสถานการณ์ให้มันผ่านพ้นมาได้นะสุดท้ายแล้วอะค่ะคุณจะอยู่ในจุดที่แบบดีมากๆเป็น The Empress คือคุณเพียบพร้อมมีทุกอย่างชีวิตนะคะแล้วก็ยังอยู่ในจุดที่ช่วยเหลือผู้อื่นได้ด้วยนะคะแล้วก็เป็นคนที่เก่งมากๆสามารถที่จะแก้ไขปัญหาสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างได้แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่งด้วยนะคะ ก็คือนั่นแหละ อยากให้คุณแบบ ลดความใจร้อนลงนะคะนะ แล้วถ้าเรามีนิสัยแบบที่แบบ มีความเป็นเด็กอยู่นะคะก็ลดลงนะทุกอย่างจะ perfect มากดีมากนะคะสำหรับเพื่อนๆทีมที่2ดีใจด้วยนะ ก็ เจอกันใหม่ในคลิปนะคะนี่คือไพ่อยากจะบอกคุณนะคะในคลิปนี้นะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทีมที่3นะคะสำหรับน้องเป็ดน้อยนะคะไพ่อยากจะบอกอะไรคุณนะคะมาดูกันนะJudgment สิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อสารกับคุณบอกกับคุณนะคะ นกรู้สึกว่า ปัญหานะคะอะไรต่างๆที่มันเคยเป็นปัญหาแล้วก็แก้ไข มาก่อนหน้านี้คุณจะหลุดพ้นแล้วนะคะคุณจะ ได้รับชัยชนะนะคะนะถ้าสิ่งที่คุณทำมานะคะเป็นสิ่งที่ดีแล้วคุณพยายามที่จะแก้ไขหรือว่า เป็นสิ่งที่คุณแบบพยายามที่จะ หลุดพ้นคุณก็จะหลุดพ้นแล้วเหมือนกับว่าไม่ว่าเรื่องนั้นๆนะคะนะจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะคะ หรือที่ดีก็ตามคุณจะ หลุดพ้นมาได้นะ คือ judgment อะนกมองว่า ถ้าสิ่งที่เราเจอนะคะเราเป็นคนดีใช่ไหม สิ่งที่เราเจอไม่ดีเราก็จะหลุดพ้นมาได้นะ แล้วก็ สิ่งที่เราอธิษฐานสิ่งที่เรา คาดหวังเราคอยก็จะสมหวังนะคะที่นกเห็นนะ คุณอาจจะมีคนเข้ามารักมาชอบนะคะในช่วงนี้มาถูกใจคุณนะถ้าเป็นแบบในเรื่องของความรักนะคะเพราะว่า Knight of Cup ยังไงก็เป็นความรักแน่นอนนะมีคนเข้ามาชอบเข้ามาถูกใจคุณนะคะอาจจะเป็นคนเก่าก็ได้ด้วยนะคะที่อยากจะกลับเข้ามารื้อฟื้นความสัมพันธ์กับคุณนะเข้ามายื้อคุณอะไรแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการงานนะคะไพ่บอกว่าคุณจะประสบความสำเร็จคุณจะได้รับโอกาสนะคะ คุณจะได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคุณรอคอย คุณก็จะสมหวังนะคะงานที่คุณแบบว่าพยายามมาตลอดนะคะ คุณก็ทำได้สำเร็จนะคะนะเป้าหมายของคุณนะคะค่อนข้างชัดเจนนะคุณมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นใหม่ๆนะคะอาจจะ ได้เริ่มงานใหม่ก็ได้นะคะสิ่งที่นกเห็นนะถ้าคุณแบบอยากจะออกจากงานเก่าคุณก็ได้ออกนะคะแล้วก็ได้เริ่มงานใหม่นะคะหรือคุณกำลังสมัครงานใหม่คุณรอโอกาสรอการสมัครอยู่เนี่ยเขาก็จะรับคุณคุณก็จะได้รับโอกาสด้วยนะคะในเรื่องของงานนะคะค่อนข้างไปได้ดีนะไม่ว่าคุณ จะเพิ่งมาเริ่มต้นงานใหม่นะคะงานใหม่เนี้ยจะทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ นะก็ค่อนข้างดีนะคะ ห้าไม้อาจจะมีปัญหาจุกจิกนะคะบ้างนะคะที่ให้คุณต้องแบบแก้ไขนะคะอาจจะเป็นปัญหากับเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานคุณจากที่เก่านะ คุณก็อาจจะ อยากออกนะคะคุณก็จะแบบได้ออกได้เริ่มต้นใหม่นะคะหรือมีปัญหากันในที่ทำงานก็จะได้เคลียร์ใจกัน นะปรับความเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยคือห้าไม้มันไม่ใช่ปัญหาที่หนักนะเป็นปัญหาจุกจิกอาจจะความเห็นที่ไม่ตรงกันอะไรแค่นั้นเองนะคะคือโดยรวมนกมองว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางให้กับคุณนะคะไม่ว่าคุณมีความตั้งใจอะไรบางอย่างนะคะที่ จะทำหรือว่า เหมือนกับอยากได้รับโอกาสอย่างเงี้ยคือฟ้าเปิดทางให้กับคุณนะคะในช่วงนี้นะเรื่องงานดีมากถ้าคุณกำลังนั่นแหละอย่างที่บอกคือสมัครงานรองานใหม่คุณก็ประสบความสำเร็จแล้วก็จะก้าวหน้าในงานที่คุณจะได้ทำณตอนนี้ด้วยนะคะ ก็เรื่องของความรักนะคะคุณอาจจะมีเกณฑ์มีคนมาถูกใจคุณหรือคุณไปถูกใจเขาก็ลองดูนะคะมีความรักใหม่เข้ามาแน่นอนนะคะสำหรับเพื่อนเพื่อนทีมที่3นะนี่ก็คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเพื่อนๆของเรานะคะทีมน้องเป็ดน้อยของเรานะคะขอบคุณทุกการรับชมรับฟังแล้วก็ทุกการกด Subscribe นะคะทั้งผู้ติดตามเก่าแล้วก็ผู้ติดตามใหม่นะคะที่น่ารักของนกนะ ยังไงก็ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะ